ขอให้คุณพ่ออัธวัน ฟื้นตัวเร็วๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ลูกชายได้ ออกมา ทำในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ ต่อทั้งตัวเองและผู้อื่น กำลังกลับมาฟื้นแม่ธรณี กำลังกลับมาฟื้นโลกให้ดีขึ้น ฉะนั้น ถ้า คุณพ่อหายเร็วขึ้นก็จะได้ มาร่วมกัน ดูแลแม่ธรณี ร่วมกันสร้างอาหารสร้างแผ่นดินให้อุดมสมบูรณ์ขึ้นมา เพื่อลูกเพื่อหลานต่อไป ก็เป็นกำลังใจให้ครับการที่ใจเราเข้มแข็งเนี่ย มันจะทำให้ชนะโรคได้ทุกชนิด โรค อะไรต่างๆเนี่ย แพ้ใจเราทั้งหมดเลย ขอให้ใจแข็งใจ มุ่งมั่นว่าเราจะทำอะไร เราเอาชนะได้ทุกอย่าง ขอเป็นกำลังใจ เพื่อให้สู้ เพื่อลูกเพื่อคนต่อๆไปด้วย ขอให้หายเร็วๆครับ เอากำลังใจช่วยครับ